สวัสดีครับทุกท่านปัจจุบันเนี่ย คน จะมีปัญหาเรื่อง ฟันกันค่อนข้างจะมากนะครับเหตุผลเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของการดูแลฟันนะครับเพราะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าหลังจากที่ ฟันแท้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ เราก็ควรจะรักษาสุขภาพฟัน ด้วยการแปรงฟันและที่สำคัญ นะครับ ตื่นเช้ามาอยากจะแนะนำให้อมเกลือ นะครับเกลือแกงหรือเกลือทะเลเนี่ยที่เป็นเกลือเม็ดนะครับหลังจากอมเสร็จ เราก็ควรจะบ้วนทิ้งนะครับเพราะนั้นใช้เวลาก็ประมาณสัก 5-10 นาทีเนาะเพราะเกลือนี่มีความเค็ม จะฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่อยู่ตามซอกฟัน และที่สำคัญที่สุดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเกลือตามคุณสมบัติของการแพทย์แผนไทยเนี่ย จะเป็นตัวทำให้กระดูกฟันแข็งแรงนะครับเนื้อฟันแข็งแรงด้วย เพราะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับว่าการดูแล ฟัน ให้มั่นคงแข็งแรง และก็ใช้ได้นานที่สุดจนถึงอายุ 8-90 เนี่ยอันนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับเพราะว่าถ้าฟันไม่ดีนะครับ จะมีปัญหาเรื่องการกินอาหารและท้ายที่สุดก็จะทำให้สุขภาพมีปัญหาตามมาด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลายท่าน ที่มีฟันคุดนะครับแล้วไปถอนฟันคุดออกเนาะ อันเนี้ยก็จะทำให้เกิดฟันโยกนะครับจริงๆฟันคุดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อจะใช้ขบเคี้ยว แต่เขาเกิดขึ้นมาเพื่อจะค้ำยัน ฟันทั้งแผงนะครับส่วนข้างบนและข้างล่างเนี่ย ไม่ให้มีปัญหาล้มนะครับเพราะนั้นอยากจะเชิญชวนว่า ท่านใด ที่มีปัญหา ฟันคุดที่กำลังเกิดนะครับถ้าอดทนได้นะจะเจ็บปวดประมาณสัก เดือนไม่เกิน2เดือนนะครับแต่ฟันจะแข็งแรงใช้ได้ถึงอายุ 8-90 ปีนะครับมีตัวอย่างแล้วที่เราไปพบนะครับก็นั้นอยากจะเชิญชวนว่า เราเอง ยอมเจ็บ 2-3 เดือนแล้วจะได้ใช้ฟันอย่างมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับจนถึงอายุ 8-90 ปีนะครับก็ขอทุกคนโชคดีสุขภาพฟันเริ่มที่ตัวเราเองนะครับขอบคุณครับ